ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับมือถือที่โทรออกแล้วขึ้นไม่ได้ลงทะเบียนในเครือข่ายนะครับมือถือโทรออกขึ้นไม่ได้ลงทะเบียนในเครือข่ายหรือโทรออกไม่ได้นั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับอันดับแรกให้สังเกตตรงนี้นะครับ อันนี้คือสัญญาณมือถือนะครับเห็นไหมครับ ถ้ามันไม่มีแบบนี้มันก็ไม่สามารถโทรออกได้นะครับถ้ามันไม่มีแบบนี้แสดงว่ามือถือของเรารับเครือข่ายได้อ่อนนะครับการเช็คมือถือ แบบไหนนะครับนายช่างจนใช้เทคนิคนี้ประจำนะครับ มือถือ ที่ใช้ซิม AIS แล้วเครือข่าย มันไม่มีแบบนี้ แสดงว่าเครื่องนั้น ตัวรับสัญญาณเสียต้องซ่อม นะครับ จำไว้เลยนะครับซิม AIS เป็นหลักนะครับ AIS นะครับ ให้เพื่อนๆใส่เป็นหลักเลยนะครับ ถ้าของเพื่อนๆใส่ TrueMove ปุ๊บ ไม่มีสัญญาณใส่ dtac ปุ๊บไม่มีสัญญาณ แต่ใส่ AIS มีสัญญาณก็แสดงว่า สัญญาณของ AIS ยังได้ดีอยู่เราก็ถ้าไม่อยากซ่อมก็ใส่ซิม AIS ก็ได้นะครับ แต่ถ้า ใส่ AIS เสร็จปุ๊บนะครับไม่มีสัญญาณ เครือข่ายอื่นไม่ต้องมีสัญญาณครับ เพราะนายช่างจนนะครับ ใส่ AIS คือ เป็นการ ดูนะครับเป็นการเช็คหลักๆเลยนะครับ AIS ไม่มีอย่างอื่นไม่มีแน่นอนนะครับนายช่างจนทำแบบนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่ สัญญาณมีเต็มเปี้ย แต่โทรออกไม่ได้นะครับ ขึ้นลงทะเบียนในเครือข่ายนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับมือถือ2ซิมนะครับมือถือ2ซิมนะครับ จะเกิดปัญหานี้บ่อยมากนะครับมือถือ2ซิมนะครับ ซิม1โทรออกได้ซิม2โทรไม่ได้ไม่ได้ลงทะเบียนในเครือข่ายนะครับ บางทีนะครับระบบของเครื่องอาจมีปัญหาอยู่นะครับอาจมีปัญหาอยู่ ซิม1มันลงให้อัตโนมัติ นะครับลงทะเบียนให้อัตโนมัติแต่อีกซิม1มันไม่ได้ลงให้อัตโนมัติที่จริงมันต้องลงให้อัตโนมัติทั้ง2ซิมนะครับมันต้องลงให้อัตโนมัติทั้ง2ซิมนั่นเองนะครับแสดงว่า เครื่องเรามันรวนๆเออๆอยู่เราก็ต้องไปลงทะเบียนให้มันนะครับลงทะเบียนให้มันก็คือว่า เราเข้าไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่เครือข่ายเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ มาที่เครือข่ายเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปที่เครือข่ายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาที่เครือข่ายมือถือนะครับ กดเข้าไปที่เครือข่ายมือถือนะครับ ผู้ให้บริการเครือข่ายนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะค้นหานะครับ แล้วมันจะค้นหาสัญญาณ อันนี้คือเครื่องที่ใส่ซิมเดียวนะครับ แต่เครื่องที่ใส่2ซิมนะครับ ก่อนจะมาถึงหน้านี้มันจะถามนะครับ ก่อนจะมาถึงหน้านี้มันจะถามว่าต้องการค้นหาซิม1หรือซิม2นะครับ ให้เราเลือกไปนะครับ ว่าเราจะค้นหาซิมไหนก็คือซิมไหนที่มันไม่ได้ลงทะเบียนในเครือข่ายนั่นเองครับ เพื่อนๆก็ กด ซิมที่มีปัญหานั้นไป แล้วก็มากดค้นหาแบบนี้นะครับ กดค้นหาเสร็จปุ๊บนะครับ สมมุตินะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ใส่ซิม AIS นะครับ แต่ค้นหาแบบนี้ ไม่มี AIS ขึ้นเลย นะครับ มีแต่ DTAC True Move อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับ แสดงว่าเครื่องนั้นนะครับ ไม่สามารถค้นหาสัญญาณ AIS ได้นะครับ ถ้าเป็น ขึ้นมานะครับ สมมุติว่า DTAC ขึ้นมาอยู่บรรทัดนี้นะครับ แสดงว่า สัญญาณ DTAC ของคุณยังไม่มีปัญหานะครับ แต่ AIS มันมีปัญหานะครับ คุณอาจจะไปซ่อมหรืออาจจะเปลี่ยนมาใช้ซิม DTAC ก็ได้นั่นเองนะครับถ้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บ ถ้าสมมุติเราเจอแล้วซิมเราเป็น AIS ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ AIS นะครับ มันก็จะขึ้นลงทะเบียนในเครือข่าย นะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ มันลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ แค่นั้นนะครับ เครื่องของเพื่อนๆก็จะสามารถโทรออกได้นะครับ ไม่ขึ้นลงทะเบียนในเครือข่ายอีกต่อไปนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเป็นอาการแบบนี้นะครับ ก็ลองทำตามคลิปนี้ ลองเอาวิธีนี้ของนายช่างจนไปใช้ดูนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องนายช่างจนไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ นายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการ ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ การแก้ไข ปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือที่เราสามารถแก้ไขเองได้นะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็อย่าลืมเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ